สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ป๊อก-มาร์กี้แจงชัดมีก้า-มีญ่า ใครมีสิทธิ์คว้ามรดกหมื่นล้าน เรียกว่าประสบความสำเร็จกับการเป็นยูทูบเบอร์จริงๆสำหรับนักแสดงสาวมาร์กี้ ราศรีและป๊อก ภัสสรกรณ์ ซึ่งหนึ่งในคอนเทนต์ที่แฟนๆหลายคนชื่นชอบ ก็คือช่วงตอบคำถามนั่นเอง และก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยเปิดเผยว่ารายการถามตอบกับป๊อกกี้จะเป็นเทปสุดท้ายแล้ว เนื่องจากจะปรับปรุงรูปแบบการถามตอบแบบใหม่ ที่ไม่ธรรมดาอีกต่อไป โดยทั้งคู่ได้ร่วมกันตอบคำถามอำลารายการรูปแบบเก่าเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจจากแฟนคลับตัวยง ที่เขาถามเข้ามาว่า เมื่อน้องมีก้าและน้องมีญ่าโตขึ้น ทั้งสองจิ๋วมีสิทธิ์ที่จะได้ดูแลบริษัทในเครือเซ็นทรัลไหม หลายคนคิดว่าถ้าเกิดมาอยู่ในตระกูลเซ็นทรัลก็ต้องได้บริหารเซ็นทรัลอยู่แล้ว ซึ่งงานนี้ป๊อก-มาร์กี้ก็ได้ออกมาตอบชัดๆ จนหลายคนที่ได้ฟังนั้นเข้าใจชื่นชมวิธีคิดของพ่อแม่คู่นี้มาร์กี้ตอบว่าตนอยากสนับสนุนในสิ่งที่ลูกอยากทำมากกว่า ลูกอยากจะทำอะไรก็เรื่องของเขา ถ้าเขาอยากทำก็ให้เขาไปสมัคร แต่ถ้าเขาไม่อยากทำก็ทำอย่างอื่น แล้วแต่ที่เขาอยากจะทำ ขณะที่ป๊อกกล่าวเสริมว่า เรื่องการดูแลจัดการบริษัทมันอยู่ที่ฝีมือด้วย ไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณเป็นใคร เพราะถ้าคุณฝีมือไม่ถึง คุณจะดูแลได้อย่างไร ซึ่งญาติของตนก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นใครที่มีฝีมือก็จะได้ดูแลไป ส่วนเรื่องของลูก ถ้าเขาอยากจะทำก็แล้วแต่ ตนก็พร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่ ขอขอบคุณข้อมูลจาก lastnewroom.info ขอบคุณค่ะ